ลุงนนท์และพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ คุณปิยวันผลอ่อนมาแล้ว คุณปีเตอร์สวัสดีครับลุงนนท์สวัสดีครับ ขอทักทายคุณตะวันพิมพ์สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับ ปีเตอร์เมื่อวานฟังลุงร้องไห้ ตามลุงเลย นะครับเรื่องเมื่อวานที่ลุงนนท์เล่าขณะขับรถเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทีนี้เขาเรียกว่ามันตื้นตันพี่น้องนะครับ คือชั่วชีวิตลุงนนท์เนี่ยจริงๆแล้วไม่น่าจะมีโอกาส ได้เห็นพระองค์ท่านนะครับ จำได้ว่าในช่วงปีพ.ศ. 2530 เนี่ย ลุงนนท์เนี่ยเคยเห็น ในหลวงรัชกาลที่ 9 กับ ในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่วัดพระศรีมหาธาตุที่บางเขน ปีนั้นจำได้ว่ามีพี่น้องทหารของเราเนี่ยไปสู้รบแล้วเสียชีวิต เป็นจำนวนมากพี่น้องในช่วงนั้นคือเขาเริ่มตั้งแต่ยุคที่แบบปราบปรามกวาดล้างอย่างหนัก นะครับแต่ว่าเขามาทำบุญ มีพิธีพระราชทานเพลิงศพในปีพ.ศ. 2530 นี่แหละนะครับเขาก็มีพิธีใหญ่โตนะครับแล้วก็จะมี ในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับท่านก็เดินทางไปแล้วลุงนนท์ก็ได้เห็น ทั้งสองพระองค์เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุจำได้เลยนะครับผิวพรรณของพระองค์ท่านทั้งสองทั้งในหลวงร.10 แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับผิวพรรณโอ้โหเหลืองอร่ามแบบผิวพรรณแบบ โอ้โหมีสง่าราศีผิวพรรณนี่โอ้โหแทบแบบพูดง่ายนะครับแทบจะเป็นทองเลยเหลืองอร่ามงามมากนะครับนั่นคือ ครั้งแรกที่ลุงนนท์ได้เห็น นะครับ ก็มีความปลื้มปิติ เป็นอย่างมากนะครับพอช่วง ที่พ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านสวรรคตใช่ไหมลุงนนท์ก็ไปช่วยงานพอไปช่วยงานปุ๊บ ก็ทำให้ลุงนนท์เนี่ยนะครับได้เห็น ในหลวงรัชกาลที่ 10นะครับเห็นระยะไม่ห่างนะครับใกล้ๆนะครับเพราะว่าพระองค์ท่านขับให้เขาเรียกว่า นายทหารนะครับขับรถเข้ามาใกล้ๆจุดที่ลุงนนท์อยู่นะครับทั้งพระเทพนะครับทั้ง องค์หญิงเล็กแล้วก็องค์พาเห็นทุกคนนะครับ แล้วช่วงนั้นไม่มีใครอยู่แล้วลุงนนท์จะเห็นพระองค์ท่านแล้วก็รัชทายาทเนี่ยเห็นทุกวันนะครับตลอดระยะเวลาที่ลุงนนท์อยู่ที่ ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับตามที่ลุงนนท์ได้เล่านะครับก็เกิดความปิติเกิดความซาบซึ้งนะครับพอเล่า เมื่อไหร่นะครับน้ำตาคือบ่อน้ำตาของลุงนนท์เนี่ยจะตื้นมากนะครับก็จะไหลออกมาตลอดเวลา นะครับ ก็เมื่อวานนะครับก็เลยเล่าเรื่องราวว่าลุงนนท์ไปพบใครบ้างไปเจอใครบ้างไปเจอกับ ผู้แทนองค์พา นะครับหรือว่าเลขาของ มูลนิธิเพื่อนพึ่งพานะครับท่านดร.อาทรจันทร์วิมลนะครับก็ได้เจอแล้วก็ได้รู้จักกับท่าน พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพในขณะนั้นนะครับแล้วต้นมะขามที่อยู่ทางฝากฝั่งของวัดพระแก้วนะครับนั่นก็คือผลงานส่วนหนึ่งของ ทีมงานของลุงนนท์ที่มีโอกาสนะครับได้ไปช่วยเหลือนะครับสวัสดีครับพ่อเอกครับ มาแล้วลุงผู้มาแล้ว ลุงผู้ว่ากูปวดหลังอยู่ว่าอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวพ่อเอกรอก่อนรอก่อนนะครับ เพียวไปไหนเพียวอ่ะเพียวอ่ะ ว้ยเพียว เนี่ยพ่อเอกหิวเข่าแล้วเนี่ย ปิลลี่อยู่บ้านกบฮอนแดมเห็นคือเก่าแล้วนั่นโอ้ยทั้งสองคนมาน้องมาตามาน้องรักมา น้องละวันนี้ให้เรียกน้องรักมา สิเอิ้นลูกรักก็ได้เพราะว่าเกิดรุ่นขนดากเขาอีกมา เร็ว <laughs> เห็นไหม สั่งได้พี่น้องนะครับ ขออภัยคือลุงนนท์หยอกๆกันน้องๆนะ เห็นไหมพอลุงนนท์กระตุกหนวดที่นึงเนี่ย ทั้งเพียวทั้งต้าเนี่ยโอ้โหลุกปุ๊บเลยเห็นไหมเดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้มาแล้วนั่นโอ้โหหุ่นลำบึกเลย ต้าเอ้ยสวัสดีพี่น้อง FC ก่อนปันนักมวยวะ <laughs> วันนี้ตาโอ้ เอาเลยถวายแล้วเรียบร้อย ครับก็ขอบคุณพี่อ๋อยขอบคุณคุณปิยพรอินทสุวรรณขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับลุงนนท์นะครับขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับนี่คือพ่อพาย นะครับก็ได้ เนี่ย นอนไหมนอนไหมนอนไหมพี่น้อง